เกิดมาผมได้ยินคำดูถูกเท่าทุกวันนี้ครับสมมติผมกลับบ้านวันนี้ผมก็ยังเจอคำดูถูกเลยเรียนแล้วก็ไม่จบครูก็ไม่ให้เราจบแล้วก็ประชดชีวิตไปเลยแม่เข้าไปเห็นในผมในห้องจะนอนจมเลือดตัวเองตามแขนตามอะไรตลอดยาเสพติดนิดนึงจากเด็กไม่เคยลองก็ลองไปหมดเพื่อนมันเอาหมดเราก็ต้องเอาด้วยไปมีเรื่องบางนั้นแม่ก็นำเคลียร์ไม่ไม่คุยกับแม่ประมาณสองอาทิตย์ครับเป็นพระเอกนะทำไม่ได้เนี่ยเสียชื่อค่ายนะแล้วแม่ก็จับหัวผมแล้วก็บอกว่าสู้ๆเด้อแม่ก็เสียให้ครับตอนนั้นผมจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับพี่ชอบแต่ว่าผมรักบอสมาก
สวัสดีน้องยูรินะครับ
สวัสดีครับผม
เป็น อี พี ที่รอคอย อี พีหนึ่ง <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วคุยกันไว้ตั้งนานแล้วว่าอยากให้น้องยูริมา
ใช่ครับผม <laughs> ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมแล้วก็จังหวะยังไม่ได้ตรงกันเนาะแบบเวลางานเยอะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นปีของน้องยูริ <laughs>
ใช่ครับ <laughs> ใช้คำว่าหลายแฮงครับ
เป็นเป็นเป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้ของน้องยูริครับ
ก็ช่วงนี้ก็แบบงานเยอะมากครับผมสุขภาพก็นิดนึงครับผมแต่ว่าก็สู้เหมือนเดิมครับผม
อย่างวันนี้ก็
วันนี้ก็
เสียงขึ้นดังอยู่
ขึ้นดังขึ้นดังครับผม <laughs> แมนครับ
แต่ว่าก็ยังไหวอยู่
ไหวไหวครับผม
ในการเอ่อแบบร้องเพลงตอนนี้ก็ยังร้องได้ปกติอยู่นั่นล่ะบ่ได้แบบ
กะตอนนี้ก็ยังร้องได้ปกติอยู่ครับแต่ว่ามีความแบบว่าขึ้นสูงกว่าได้นิดนึงครับ
อืมเพราะว่ามันตันดังเนาะ <laughs> แล้วเวลาอยากเว้าอยากเว้าอยากเว้ากลางหรือว่าอยากเว้าอีสาน
มันตันดังครับ <laughs> โอ๊ยผมได้เบิดเลยครับ
ได้หมดเลยไม่ติดใช่ไหม
แมนครับ ไม่ติดไม่ติดครับ
ขนาดก้องวายุยังทำได้
ใช่ครับผม
น้องยูริก็ต้องทำได้
พี่พี่ก้องทำได้น้องยูริก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs>
<laughs> โอเคก่อนก่อนอื่นเลยพี่อยากรู้ว่าก่อนที่น้องยูริจะเข้ามาอยู่ในโตเกียวมิวสิก
อืมครับผม
น้องยูริอยู่ไหนมาก่อนแล้วทำอะไรมาก่อน
เอ่อเอาจริงจังเลยนะครับผม
ครับผม
แบบตอนเด็กก็เป็นเด็กแบบเอ่อบ้านๆธรรมดาครับผมเป็นเด็กบ้านๆที่ครอบครัวก็ปานกลางไม่สูงมากไม่ต่ำมากครับผมแล้วก็เอ่อจะเป็นเด็กที่ถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาว่าแบบเปิดเพลงหมอลำเปิดเพลงลูกทุ่งอะไรให้ฟังตลอดครับผมแล้วเอ่อแม่จะให้หัดร้องเพลงตลอดจะให้ฝึกครับผมจะให้ฝึกร้องเพลงเหมือนคลิปน้องยูริยังไม่ลงนะครับคลิปคลิปจะมีคลิปตอนเด็กประมาณหกขวบหกขวบตอนร้องเพลง
โอ้
<laughs> ผมยังไม่กล้าลงเลยครับผม
หกขวบเลยเหรอ
ใช่ครับผมเอ่อร้องร้องเพลงตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็ถูกปลูกฝังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นเด็กที่ชอบลูกทุ่งหมอลำแบบเลยครับ
มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ตอนเด็กอ่าจะเป็นเด็กที่เรียนดีมาตลอดใช่ครับผมจะเป็นเด็กที่เรียนดีมาตลอดปหนึ่งปสองปสามปสี่ที่หนึ่งที่หนึ่งเกรดสี่เกรดสี่เกรดสี่มาตลอดใช่ครับ
โอ้ โห
ใช่ครับเป็นเด็กที่เรียนเก่งครับผมแล้วก็พอมาปสี่ปห้าปหกก็เริ่มเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแบบ เอ่อ มีความดื้อขึ้นมานิดหนึ่งครับผม แล้วก็
เริ่มโตขึ้นอีก step หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม จากเด็กที่อยู่ในกรอบ
อืม
ก็เริ่มเซาะกรอบออกเรื่อยๆครับผม เพราะว่า อ่า จะโทษสังคมก็ไม่ได้โทษตัวเองด้วยครับผม เพราะว่า
อืม
เราเห็นผู้ใหญ่แบบนั้นเราก็คิดว่า อุ๊ย มันเท่
อ่า
มัน มัน มันเท่นะแบบนั้นในในสังคมแบบนั้นนะครับ
หมายถึงเรื่องของ
เรื่องของ อ่า พวก บางครั้งก็ยาเสพติดนิดหนึ่ง
อ่า
ใช่ครับผม แล้วก็ อ่า เรื่องของพวก ตีรันฟันแทงอะไรแบบนี้ ใช่ครับผม
อืมคือคือพอพอเราโตขึ้นในเอ่อสังคมมันหล่อหลอมเนาะใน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 ตอนนั้นใช่ไหมแล้วทีนี้ก็เลยทำให้น้องยูริรู้สึกว่าเห็นเป็นตัวอย่างแล้วก็เลยอยากจะลองทำตาม
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม ตอนแรกเรา
แล้ว
อ่า ผมจะเริ่มที่แบบพวกยาเสพติดอะไรแบบนี้ครับ
อืมอืมอืม
แบบ จากเด็กไม่เคยลองก็ลองไปหมดครับผมลองไปหมด แล้ว อ่า มัน มันเกิดการติดครับผมติด
ถึงขั้นแบบแบบต้องทุกวันเลยไหมหรือว่าณตอนนั้น
ตอน ตอน อ่า ตอนสมัย อ่า มัธยมค่อย ค่อยทุกวันครับผม แต่ว่าตอน ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นยังแบบนิดๆหน่อยๆครับผมนิดๆหน่อยๆแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
มันมาเริ่มหนักๆตอนมัธยมครับผม
อืม
ใช่ครับผมพอเข้ามัธยมปุ๊บแล้วเราเจอสังคมใหม่ครับผมสังคมใหม่ที่ไม่ใช่บ้านเราเราเราจะเจออ่าทุกตำบลที่มารวมกันอยู่ที่โรงเรียนเดียวครับผมแล้วก็เราจะเจอสังคมที่ใหญ่กว่าเดิม เจอเพื่อนที่เยอะกว่าเดิมอีกครับผมแล้วเราก็คิดว่าอุ้ยเพื่อนมันเอาหมดเราก็ต้องเอาด้วยแบบนี้ครับ
อ่า เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ใช่ครับผม
อืม
แล้วอ่ามันเริ่มติดหนักตอนนั้นก็จะเป็นบุหรี่ใช่ครับผมบุหรี่บุหรี่มันมันเป็นอ่าจุดเริ่มต้นของยาเสพติดเลย
อ่า
ทุกชนิดครับผม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผมอ่าแล้วเราก็เริ่มติดติดติดมาตลอดก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างแต่มันมันเยอะมากครับ <chuckles> แต่
อืมอืมเข้าใจ
สิ่งสิ่งที่ผมไม่เอาเลยคือยาบ้าผมจะไม่เอาเลยเพราะว่าผมเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกันเพราะเอ่อตัวยาตัวนี้ครับผมใช่ครับผมพ่อน้องยูริจะเป็นคนที่เอ่อติดยาตัวนี้มาก่อนครับผมแล้วน้องยูริก็จะจำฝังใจภาพเก่าๆคือพ่อกับแม่ทะเลาะกันครับผมตอนเด็กผมจะนั่งดูเด็กตัวเล็กๆนั่งดูพ่อแม่ทะเลาะกันอ่าเพราะยาตัวนี้
เดี๋ยว
ครับผมใช่ครับ
พี่อึ้งเดี๋ยวนะคือคือพี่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 อึ้งพี่อึ้งเฮ้ยคือแบบจริงเหรอ
ใช่ครับ
เราเห็นภาพนั้นของพ่อที่ติดยาตัวนั้น
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของ
เอ่อตอนนั้นอ่ะผมยังเด็กแล้วก็เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันแบบเรื่องเงินเรื่องอะไรแบบนี้เยอะมากครับผมแล้วมันเลยจำฝังใจว่าอุ๊ยเกิดมาชาตินี้ผมจะไม่แตะยาตัวนี้เลยครับใช่ครับผมอ่าแล้วทีนี้แบบด้วยความที่ผมร้องเพลงเป็นอะไรแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็แม่แม่ก็เลยซื้อกีตาร์ให้ตัวหนึ่งครับผมซื้อกีตาร์ให้ตัวหนึ่งแล้วก็ตอนแรกผมก็ยังแบบไม่เอาไม่เอาใจใส่เท่าไหร่ครับผม
อืมอืม ยัง
แบบ
ยังยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่า
ใช่ครับผมแม่ก็เลยแบบผมก็เลยแบบว่าอ่าด้วยความแบบวัยรุ่นติดเพื่อนมันก็ไม่สนใจอ่ะพี่ชอบมันมันไม่สนใจเลยครับผมแล้วก็อ่ามันมันเกิดแบบความคิดหนึ่งคิดว่าอุ้ยอุตส่าห์ซื้อให้ครับผม
ครับ อืม
แม่กับพ่ออุตส่าห์ลงทุนซื้อให้ลองดูสักตั้งผมก็เลยจับขึ้นมาเลยลองดีดดีดดีดดูก็เลยเฮ้ยคิดว่ามันชอบครับผม
พี่จะบอกว่ากีตาร์เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันช่วงโควิดพี่พยายามที่จะเล่นเหมือนกันมันไม่ใช่ง่ายนะยูริ
ไม่ง่ายครับ
มันมันไม่ได้ง่ายนะคือหลายๆคนอะกีตาร์น่ะจะเป็นดนตรีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่หลายๆคนอะจะเล่นเป็นครั้งเป็นตัวแรกในชีวิตหรือแบบอะไรอย่างนี้เลยนะที่ที่เริ่มเริ่มเริ่มดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตัวพี่เองอะพี่พยายามแล้วนิ้วจนแบบเจ็บหมดละช้ำหมดอะ
ใช่ครับ
พี่แบบพี่ดีดดีดได้แค่สี่คอร์ดเอง
<laughs>
<laughs> อ่าโอเคก็เลยแบบโอเคอะเขาให้พรสวรรค์ด้านร้องเพลงร้องเพลงมาทำได้ทุกอย่างเลยแต่ทำไม่ได้อย่างเดียวคือการเล่นดนตรีแต่น้องยูริเล่นดนตรี
<chuckles> ใช่ ใช่ครับผม
เริ่มจากกีตาร์ใช่ไหมครับ
เริ่มจากกีตาร์ครับผม
อืม
ตอนนี้ผมก็เล่นกีตาร์เป็นอย่างเดียวครับผม <laughs> อ่าแบบแบบได้ลองเล่นแล้วแล้วมันชอบครับพี่ชอบมันมันชอบแบบมันสามารถเปลี่ยนคีย์ได้อะไรได้แบบนี้ครับผมแบบโดยที่เราเล่นเพียงตัวเดียวอะไรแบบนี้ครับมันครบจบเลย
อ่า ครับ อ่าจบที่กีตาร์
ครับผม ใช่ครับผม
ก็เลยได้ทำเขาเรียกว่าอะไรนะเลยแม่เลยอัดคลิปลงเหรอ
ใช่ครับผมตอนอ่าตอนนั้นก็ยังดื้อนะพี่ชอบตอนนั้นตอนนั้นก็ยังดื้อดื้อแบบน่าจะน่าจะแบบเกือบสุดๆในชีวิตนะครับตอนช่วงนั้นครับดื้อแบบไปไหนไปกันแบบ
อ้าวเหรอ ไปกับหมู่
แบนครับผมเฮ้ยเพื่อนมึงไปนี่มึงกูว่าสิแล้วก็ไปไปไปอย่างสิครับ
เออ เออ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 
อ่าแล้วมาที่นี่เอ่อก็ไปแล้วมันเกิดปัญหากับแม่ดูไหมครับแบบว่า
ทะเลาะเหรอ
อ่า ผมอ่ะ แบบไปมีเรื่องหม้องนั้นแม่ก็นำเคลียร์จั่งซี้ครับผมไปมีเรื่องหม้องนั้นแม่ก็เคลียร์เคลียร์ให้เคลียร์ให้ตลอดครับผม <laughs>
คือ พี่เห็นภาพนี้แบบโอเคเราจะเห็นในละครเนาะมันจะมีแบบว่าลูกไปเฮ็ดไปเฮ็ดไว้แล้วกันแม่กันไปนำเคลียร์พ่อกับแม่รับผิดชอบยังไงสิแม่ก็น้องยูริก็เคยผ่านตรงนี้มาแล้ว
แม่นครับ ใช่ครับผม <laughs>
แล้วจุดจุดเปลี่ยนมันมีมันมีจุดเปลี่ยนไหมน้องยูริที่ที่ทำให้บักลารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสพติดเนี่ยต้องเลิกแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ทั้งเรื่องที่แบบต้องไปกับเพื่อนหรือทะเลาะกับเพื่อนหรือตีกันหรืออะไรเงี้ย
อ่าครับผม
ต้องเลิกแล้วมันมีจุดเปลี่ยนไหม
เอ่อ มันมีสาเหตุหนึ่งก็คือแบบว่าตอนนั้นผมไปสอบ กศน. ครับผม สอบ กศน. แล้วแม่ให้เงินติดตัวไป ห้าร้อย ครับ คือมันเป็นเงินที่เยอะมาก ๆ ครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะไปเรียนกศนคือตอนนั้นหนูเรียนตอนหนูเรียนจบมไหน
ผมอ่า
ปหกปะ
ตอน ตอนแรกผมจะพูดให้ฟังก่อนนะครับผมว่า เรียนโรงเรียนเดิมปุ๊บ กำลังจะขึ้น ม. สาม ผมมีเรื่องครับผม
อ๋อก็เลยต้อง
ก็คือมีเรื่องผม เรื่องใหญ่เลยครับผม แบบโดนต่อย ผมทำอะไรเขาบ้างครับผม หน้าแตกเนี่ยครับ เย็บ เย็บ สอง เข็มเนี่ยครับ <chuckles> ใช่ครับ ตรงนี้เลยครับผม อ่า แล้วก็เลือกออกไป อ่า อีกโรงเรียนหนึ่งแถวบ้านครับผม ก็เกเรอีก เรียนไม่จบอีกครับ <chuckles> ผม แบบไม่ ไม่ได้มุด ม. สาม เลยครับผม
อื
ก็เลยไปต่อกศน.
ม
ครับผม ใช่ครับ <chuckles>
เอ็นดู ก็
ดื้อ ๆ ๆ ครับ
คือตกใจว่าแบบพี่พี่เห็นยูริตอนเนี้ยพี่แค่รู้สึกว่าภาพที่ยูริบอกว่าอ่าเป็นนักเลงหรือเป็นอะไรเงี้ยพี่ไม่เห็นเลยในตอนนี้อะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ย
ใช่ <laughs>
เออมันค่อนข้างแบบมันมันค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์พี่เหมือนกันแบบรู้สึกว่ามันมันตกใจแล้วมันก็อึ้งอะว่าแบบยูริตอนที่คุยกับพี่อะคือยูริไม่มีความเป็นแบบนักเลงหรือเป็นอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ครับ
ด้วยน้ำเสียงด้วยหรือท่าทางด้วยหนูจะมีความถ่อมตัวมากอะมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าเอ้ยยูริไม่ได้มีความเป็นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีเนี้ยพอไปสอบไปเรียนกศน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วแม่ให้เงินมาห้าร้อย
ใช่ครับผม ตอนนั้นมันเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับแบบครอบครัวเล็ก ๆ ครอบครัวหนึ่งครับผม
อืม
อ่า แล้วผม อ่า ก็เอาเงินไปซื้อขนมซื้อของกิน อะไรแบบนี้ แล้วมันเงินหายครับผม เงินหายไปแบบเกือบ ห้าร้อย ตอนนั้นก็เกิดแบบปัญหาครอบครัวใหญ่เลยครับผม ผมกับแม่ทะเลาะกันน่าจะรุนแรงที่สุดในชีวิตของผมเลยครับผม ใช่ครับ แล้วด้วยความเราแบบเสพติดอะไรเยอะด้วยครับผม
อืม
เราก็อาละวาด ใช่ครับผม ผมจะเป็นคนที่เก็บกดครับผม ถ้าได้ปล่อยมาบึ้มเลยครับ แบบตอนนั้นพี่ชอบเห็นอ่าเคยเห็นในข่าวไหมที่แบบคนคลั่งคนอะไรอะ
อืมเป็น
ผมแบบนั้นเลยครับ
feel นั้นเลยมันสติแตกเลยอย่างนี้หรอ
ใช่ครับผมผมแบบนั้นเลยครับผมเดินไปไหนคนไม่แนมหน้าเลยครับ
บอกคนบนแนวเลย <laughs> คนไม่แนว
คนไม่แน คนไม่แนมหน้าเลยเอาเอาแล้ว คนคนคน
<laughs> แค่แลดเล่าแล้ว
แค่แรดแค่แรดเลยแค่แรดแรดแล้วครับอ่าคนอ่าคนคนไม่มองหน้าคนไม่มองหน้าเลยครับผมเพราะว่าตอนนั้นอ่ะแบบสติเราแตกไปหมดแล้วครับ
<laughs> แล้วก็ ยิงทำลายข้าวของไหม
ของอะไรใช่ครับผมหลังบ้านผมอะไรจักรยานอะไรผมเขวี้ยงหมดครับผม
โอ้
ร้องแบบอ้าวอยู่คนเดียวเลยครับผมแบบมันเกิดความกดดันแล้วก็คิดว่านับ
เราก็เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันหาย
แบบ ใช่ครับผมไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันหายครับผมแล้วก็
อืม
แบบทำไมแม่ต้องทำแบบนี้กับเราอะไรแบบเกิดความ
ทำไมแม่ต้องว่าเราทำไมแม่ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในในตอนนั้นที่เรารู้สึก
ใช่ ใช่ ใช่ครับมันเกิดความน้อยใจนิดนึงครับผมแล้วก็สติแตกไปเลยครับ
พี่ว่าน่าจะไม่นิดนะ <laughs> ถึงขนาดนั้นพี่ว่าไม่น่าจะนิดแล้วนะจริงๆถึงกับเขวี้ยงจักรยานเนี่ยพี่ว่าไม่ไม่ไม่น่านิดแหละ
<laughs> ใช่ครับผมอ่าจุมงจุมงจะเป็นอ่าพี่ลูกพี่ลูกน้องที่จะอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กครับผมแล้ว
อืม
อ่าจุมงก็จะเข้ามาปลอบมาปลอบร้องไห้เลยนะครับจุมงจะร้องไห้เพราะว่าเห็นผมเป็นแบบนั้นครับเห็นผมเป็นเห็นผมเป็นแบบนั้นก็เลยแบบร้องไห้เลยแบบก็ไม่คิดว่าผมจะเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่าไม่ไม่เคยแบบแสดงอาการแบบนี้ให้คนภายนอกเห็นครับผมเพราะว่าผมจะเป็นคนเก็บมากจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดชอบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ครับผมอ่าแล้วจุมงก็พอจุมงมาปลอบร้องไห้ปุ๊บผมก็ก็ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงไม่ไม่คุยกับแม่ประมาณสองอาทิตย์ครับผมไม่คุยกับแม่ประมาณสองอาทิตย์ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยธรรมดาแล้วก็ไม่ไม่นอนบ้านจะไปนอนที่ทุ่งนาครับ
อืม อืม เลย
ใช่ครับจะไม่คุยกับแม่แล้วก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ทุ่งนาใช้ชีวิตกับเฮ้ยเพื่อน
โอ้
แมนครับเพื่อนมาหากูแน่จังซี่ครับใช้ชีวิตไปหม้องนั้นหม้องนี้จังซี่ครับ
อ๋อแล้วพอเราคืนดีกับแม่เป็นยังไงบ้างหลังจากตอนนั้น
อ่า ตอนนั้นคืนดีกับแม่ปุ๊บแล้วมันแบบการเงินในครอบครัวก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแล้วแม่บอกว่าอ่ายูริไลฟ์ไลฟ์สดให้แม่แหน่จังซี่ไหมครับคำคำนี้ของแม่ครับผมผมก็ว่าบ่ครับอันบ่ครับอันช่องแม่แม่ก็เฮ็ดเองติล่ะจังซี่ครับผมสิเป็นคนที่เอาซื่อๆครับดื้อครับหัวดื้ออ่าอยากอายพร้อมครับผมแล้วก็เอ่อ มันจะมีอ่าช่วงหนึ่งที่แม่ลอยอัดคลิปผมครับผม
คือไม่ได้ตั้งใจเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
คลิปนั้นใช่ไหมคลิปที่ดังใช่ไหม
ใช่ครับผมอ่าจะเป็นคนที่ดื้อดื้อก็จริงนะพี่ชอบแต่ว่าจะชอบร้องคาราโอเกะอยู่หลังบ้านคนเดียว
อ้าวเหรอ
ใช่ครับผม <chuckles>
คือจะมี moment แบบจะจะมีเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาจะมีความแบบอารมณ์ศิลปินในตัวเล็กๆก็คืออยากจะมี
ใช่ครับ
moment ที่แบบว่าร้องเพลงมีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมน่าจะวันละชั่วโมงอะไรแบบนี้ครับผม
เลย
ใช่ครับ
เลย
วันละชั่วโมงเลยครับ <chuckles>
โอ้ โห โอเคน่าจะชอบมากอยู่ถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับผมอ่าแล้วแบบเราขี้อายเราก็เลยไปแบบแอบร้องอยู่คนเดียวอยู่หลังบ้านอะไรแบบนี้พี่ชอบอ่าแล้วบังเอิญแม่ก็ไปอัดคลิป
ครับ
ครับผมไปไปอัดคลิปตอนที่ผมร้องตอนนั้นน่าจะเพลงอ่า อืออ่านั่งย่องย่ออยู่บนตอข้างหัวคะนาอย่างเพลงเพลงนี้แหละครับผมลูกลูกพ่ออย่าท้อเด้อครับผมเพลงนี้ครับ
อ่า อ่า
แล้วคลิปนั้นมันดันขึ้นฟีดขึ้นมาครับผมน่าจะตอนนั้นน่าจะคนดูประมาณสองล้านครับสองล้านแบบเด็กบ้านๆนะครับผมเด็กเด็กเด็กบ้านๆตอนนั้นรู้สึกเฮ้ยเรามีคนดูขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้สึกยังไงตอนนั้นอะ เออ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 ตกใจไหม
<chuckles> ใช่ครับผมเราก็ไม่ได้เสียงดีขนาดนั้นนะอะไรคิดคิดแบบนั้นนะครับแล้วมันมันเกิด drama อะไรในในคลิปก็คือแบบผมใส่เสื้อคอแดงใส่เสื้อคอแดงมันคือทหารรักษาพระองค์ครับผมทหารรักษาพระองค์แล้วเขาก็คิดว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นทหารเหรอ
เป็นทหารเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่เออเป็นทหารเหรอ
เออ
ทำไมร้องเพลงดีจังทหารทำไมผมยาวจังอะไร
ทำไม
ใช่ครับผมเขาเกิดความสงสัยครับผมแล้วก็
แล้วผมตอนนั้นคือเป็นอย่างนี้ลากไซลงไปใช่ไหม
อืม ใช่ครับผมลากไซลงข้างๆประมาณแค่นี้ครับผม <laughs>
เออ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  ทรงเอ
แมนครับผม <chuckles> แล้วอ่ามัน
<laughs> มันเกิดดราม่าในในคอมเมนต์ไหม
ใช่ครับผมในคอมเมนต์แล้วคนก็ไปว่าน้องไม่ใช่นักอ่าน้องไม่ใช่นักร้องนะน้องไม่ใช่ทหารนะแค่แม่แบบแค่แม่แบบอัดคลิปลง TikTok อะไรแบบนี้ครับผมใช่ครับผมแล้วตอนนั้นผมกำลังแบบเริ่มแบบเอ่อคิดแล้วครับผมเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราเอาดีทางร้องเพลงดีไหมอะไรแบบนี้ครับ
เฉยๆอ้าวเหรอคือมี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 คิดอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ ใช่ครับผมผมตอนแรกใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยไม่คิดอะไรเลยแบบคิดว่าจะเป็นแบบขี้ยาแบบจนถึงแก่เลยตอนนั้นคิดคิดเลยครับผมว่าเรียนแล้วก็ไม่จบครูก็ไม่ให้เราจบแล้วก็ประชดชีวิตไปเลยไอ้สิจะแบบจังสี่ไปเลยครับ
เหมือน เหมือนเราทำอะไรที่แบบสวนทางไปเลยคือโอเคในเมื่อในเมื่อฉันทำอะไรฉันมันมันมันไม่สำเร็จอ่ะฉันก็จะแบบมาอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็น
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
feel แบบประชดเลยชีวิตเลย
ใช่ครับผมตอนนั้นน่ะน่าจะกำลังเก็บตังค์มั้งครับตอนนั้นเก็บตังค์ปุ๊บว่าจะแบบประชดชีวิตไปเลยสักอะไรว่าว่าจะขึ้นคอขึ้นแขนอะไรไปเลยครับผม
เลย เออ
แบบผมก็เลยแบบว่า เก็บเงินอีกนิดนิดก่อนครับผมแล้วพอดีแม่บอกว่าอ่าอัดคลิปให้แม่หน่อยอัดคลิปให้แม่หน่อยอัดคลิปให้แม่แน่
อืม อืม
ผมก็มาลองเบิ่งจักตังอีกจักนิดนึงครับผม
อืมอืมอืม
ครับก็เลยร้องเพลงอ่าเอาหยังเฮ็ดใจครับผมเอาหยังเฮ็ดใจอ่าคลิปที่บอสตามหานั่นแหละครับ <laughs> แล้วอ่า
คลิปคลิปนั้น
ใช่ครับผมเอาเอาหยังเฮ็ดใจเสร็จปุ๊บของมันเป็นของขวัญแล้วพอดีบอสอ่าบอสบอสก็เลยมาสะดุดเห็นคลิปนี้มั้งครับผมแต่แต่ก็ยังไม่อ่าประกาศตามหานะครับแล้วตอนนั้นก็เลยคิดไลฟ์สดครับผมไลฟ์สดขึ้นมาปุ๊บไลฟ์สดครั้งแรกคนดูประมาณหกพันครับอู้ผมแบบไม่คิดเลยครับ
อืม โหยูริวาสนา
วาสนาครับผม <laughs>
<laughs> โหแล้วแล้วณณณตอนนั้นพอตอนนั้นบอสถามหาหรือยัง
ตอนตอนไลฟ์สดเหรอครับตอนไลฟ์สดไลฟ์อีกนิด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 ประมาณสามสิบนาทีบอสก็เข้ามาครับจะเป็นชื่อแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รับชมครับ
ใช่ อ่า
แล้วคนก็หุ้ยบอสบิ๊กบอสบิ๊ก
เชียร์ป่ะคนก็เลยเชียร์เชียร์เชียร์ให้บอสใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับผมตอนนั้นผมก็อายอยู่ผมก็ไม่คิดว่าบอสจะมาเขียนความสามารถของเด็กบ้านนอกคนนี้ครับผม
ตอนนั้นพี่จำได้เลยพี่กำลังนั่งอยู่บนรถตู้กำลังจะไปงานอะไรสักอย่างนี่แหละอ่าพี่เลื่อนฟีด Facebook ขึ้นมาปึ้ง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 ปึ๊บเห็นบอสโพสต์แคปโพสต์ยูริลงแล้วก็เห็นว่าตามหาเด็กคนนี้อะไรเงี้ยให้น้องแบบทักหาบอสหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอ้ย่างหนึ่งใช่แล้วพี่ก็เลยแบบว่าตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่พี่เข้ามาแป๊บเดียวเองพี่พี่กับพี่แดนเซอร์ใหม่อ่ะเข้ามา
โอ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วยูริก็ต่อของพี่เลยนะตอนนั้น
ใช่ครับผมตอนนั้นก็พอบอสประกาศตามหาปุ๊บผมยังไม่ตอบรับนะครับเพราะว่าแบบเราขี้อายครับ
อ่า
เราขี้อายเราไม่ค่อยอยากเจอสังคมอะไรแบบนี้ครับ
อุ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทักไปนี่หลายๆคนจะแบบว่า
ใช่ครับ
อยากมาอยากอะไรอย่างนี้แต่เราไม่เลยแต่เราคือมีความรู้สึกว่า
แบบรู้รู้สึกว่าอุ๊ยเราขี้อายเราไปเราจะทำได้ไหม
ไม่กล้าใช่ไหมอืมอืม
ไม่กล้าครับผมเกิดความไม่กล้าเพราะว่าเราเราอยู่แค่ในกรอบตรงนี้ครับผมเราอยู่แค่ในกรอบพอเราออกไปเจอบอสปุ๊บเราต้องเจอสังคมอะไรแบบใหม่ๆเลยเราไม่กล้าครับผมแล้วตอนนั้นน่าจะพี่เบนซ์มั้งครับพี่พี่เบนซ์เมืองเสพี่เบนซ์ <laughs> ใช่ครับผม
อืม อืมอืม ไอเบนเนี่ยแหละ กล้องจ้องเนี่ย
ก้องจ้องนี่แหละครับผม <laughs> อ่าทักมาหาแม่ครับผมทักมาหาแม่ปุ๊บแล้วอีกนิดปุ๊บโทรมาเลยครับผมโทรมาเลยแล้วบอสเป็นคนพูดว่า
<laughs> อืม
อ่าแม่อ่าน้องสิมาบ่จั่งซี้แหมครับ แล้วแล้วอ่าแม่เพิ่นกระโดดดีใจเลยครับผมอ่าแม่ได้เว้ากับบอสแม่ได้เว้ากับบอสบิ๊กแม่ได้เว้ากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เลยเหรอแม่ก็คือแบบดีใจไหมห้องเนี่ยดีใจ
แม่นครับเพิ่น แม่นครับเพิ่นกระโดดดีใจบักคักผมก็เลยยืนเบิ่งแม่ตอนนั้นแบบเฮ้ยแบบแม่คือดีใจคักแท้จั่งซี้แหมครับ
เกิดมายังไม่เคยเห็นแม่ดีใจขนาดนี้มาก่อน
แม่นครับผมอ่าแล้วผมก็เลยคิดว่าลองไปให้แม่ดูสักครั้งหนึ่ง
เพื่อแม่
ใช่ครับผมเห็น
เหมือนเราเห็นความสุขของแม่ปะ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเราเห็นว่าเอ้ยแม่มีความสุขแล้วเราก็เลยแค่อยากจะทำให้แม่มีความสุข
ใช่ครับ
พี่จะร้องไห้
<laughs>
เพราะพี่เป็นคนที่พี่เป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องครอบครัวมากแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเด็กคนหนึ่งอะที่แบบมันเคยหลวมตัว
ใช่ครับ
แล้วมันคิดได้อะมันเป็นสิ่งอะไรที่มันแบบมันดีมากๆนะยูริแล้ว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 พี่แค่พี่เห็นตรงนั้นในยูรินะแบบจะร้องไห้ไหมเออจริง
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับผม
ๆแล้ว
ตอน
เป็นยังไงพอมา
อ่าขึ้นรถวันแรกปุ๊บก็ไม่ไม่ค่อยชินกับรถเท่าไรก็จะอ้วก <laughs> ครับผมแบบเราเราแบบผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบอ่าเดินทางไม่ชอบอะไรเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบอ่าจะอ้วกเวลาขึ้นรถพี่ชอบ
อืม อืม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 
แล้ว แล้วพอมาถึงปุ๊บมันเจอสังคมใหม่ไปเลยครับพี่ชอบเจอสังคมใหม่ก็คือเจอแม่คิงเจออ่าทุกคนแบบเดินมาต้อนรับเราเราก็เฮ้ย <chuckles> เราเกิดกลัวไงพี่ชอบเราเราเรากลัวสังคมที่คนเยอะครับแล้ว
<laughs> เออเพราะเราชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ใช่ครับผมผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ทำอะไรคนเดียวไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆครับผมนอกจากเพื่อนที่สนิทเท่านั้น
อืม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 
ใช่ครับผม แล้วอ่าพอมาปุ๊บเจอแม่คิงครับผมแม่คิงมาต้อนรับผมแล้วก็แบบเอาเอายาอะไรให้กินเพราะว่าเราเราปวดหัวเราจะอ้วกครับผม
เลยเหรอหมายถึงว่าขับนั่งรถมาแล้วเวียนหัว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วจะ
<chuckles> ใช่ครับผม
โอ้ยเอ็นดู
<laughs> ผมผมจำภาพแรกได้เลยครับผมเพราะว่าแม่คิงจะเป็นคนต้อนรับผมคนแรกแล้วก็พาผมเข้าไปเจอบอสบิ๊ก
อืม
เจอพี่ก้องวายุอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
อ่าศิลปินคนแรกที่คุยกับผมก็คือพี่ก้องครับผมผมก็เลยคิดว่าพี่คนนี้แหละครับผม <chuckles> ที่
ได้ได้หมู่แล้วติ
แมนครับผมอ่าแล้วอ่าพอแบบลองขึ้นไป check sound check sound แล้วก็แบบรู้สึก มันมันอายไงพี่ชอบมันรู้รู้สึกอายรู้สึกแบบ
เออ
มัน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 ไม่ใช่เราอ่ะ
เออ
มันมันไม่ใช่เราแล้วก็ พอกลับไปเราก็คิดอยู่ครับคิดอยู่ว่า เรา มามาถูกไหมเนาะมา แบบเราจะทำได้ไหมครับผมมัน
อืมอืม
มันจะมีวันซ้อมวันหนึ่งแล้วก็วันจริงวันหนึ่งนะครับผมผมคิดคืนของวันซ้อมว่า
อืม
มันใช่ที่ของเราไหมอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็เราแบบผมไม่ได้คิดว่าบอสจะ ให้ผมมาเป็นศิลปินในค่ายครับผมไม่ได้คิดว่าบอสจะให้เป็นแบบศิลปิน ผมก็เลยแบบทำทำทำไปนะครับ แบบทำทำไปพอให้แบบจบจบไปครับผม
อืม
แล้วอ่า
โอเคแป๊บนึงนะพี่ก่อน
ได้ครับ
<laughs> มีคนโทรมา
<laughs>
โทรโทร <laughs> โอ้ย
ต่อครับผม <laughs>
<laughs> อ่ะพอเรามาสาวเช็ค
ใช่ครับผมอ่าผมก็คิดในคืนนั้นเลยครับผมคิดในคืนนั้นเพราะว่า แบบ เราไม่ชอบสังคมแบบนี้ครับผมเราเราไม่ชอบสังคมที่มันวุ่นวายมันใช้ความคิดเยอะอะไรแบบนี้ครับแล้ว แบบ พอตื่นขึ้นมาแล้วก็ลองดูสักตั้งหนึ่งครับผมตอนนั้นก็ยังแบบตื่นเต้นอยู่ครับแบบ มันจะมีชั้นสองของอ่าโรงละครครับผมผมจะไปอยู่กับแม่สองคน
อืม
แล้วแบบผมสั่นแบบ ไม่ไม่กล้าขึ้นเวทีครับผมสั่นแบบ
อืมอืม อืม
มากเลยครับผมแล้วบอสบอสก็เดินมาปลอบผม เฮ็ดได้อยู่แล้วครับผม หนูเก่งอยู่แล้ว แต่เต็มที่จังซี่ครับอ่ากำลังใจเด้อจังซี่ครับผมก็เลยแบบฮึดขึ้นมาอีกนิดนึงครับแล้วแม่ก็ จับหัวผมแล้วก็บอกว่า สู้ๆเด้อแม่ก็สิไห้ครับตอนนั้นแม่น้ำตาไหลเสร็จปุ๊บผม ผมก็เลยแบบ คิด แบบ คิดถึงคำสบประมาทครับผมสบประมาทของคนทางบ้านว่า คนอย่างมึงเป็นไม่ได้หรอก คนอย่างมึงแบบ แบบ เป็นได้แค่เหมือนพ่อครับผม
อืม
ใช่ครับผมคนอย่างมึงอ่ะ จะเป็นนักร้องก็ไม่ได้หรอกคนอื่นเสียงดีกว่ามึงเยอะ <laughs> แบบนี้ครับแล้ว
พี่พี่เห็น พี่ก็เห็นพี่เข้าใจอยู่ดิเพราะพี่ก็โดนสบประมาทมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วแบบ โอ๊ย
<chuckles>
กะว่าสิมานั่งคุยกันซื่อๆกะสิมาให้ใส่กันบ่ยูริอ่ะ
นะครับ
ต่อต่อบักล่ะ
ครับผม แล้วแบบเอ่อ ลงลงไปก็เจอพี่เบนซ์ครับผมพี่เบนซ์ก็ให้กำลังใจ พี่พี่เบนซ์จะแบบออกแนวพูดแบบ สู้ๆ
อืม
ไปสุกหลังผมออกไปปุ๊บ แบบผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวกูจะทำให้คนที่สบประมาทดูเองว่า แบบ ขนาดสั่นอะยังร้องเพลงได้ <chuckles> อะไรแบบนี้ครับผมขนาดสั่นๆไม่เคยขึ้นเวทีเลยไม่เคยผ่านตรงไหนมาเลยก็ จะทำให้ดูอะไรแบบนี้ครับผม ก็เลย ผ่านไปได้โดยดีเลยครับผม
นี่แหละแค่แค่เราเชื่อในตัวเองอะแค่เรารู้สึกว่าเรา ยูริอะเป็นคนมีของจริงๆเพราะว่า เนี่ยอีข้างในของหนูอะ มัน เป็นเป็นมวลที่มันหนักมากอะ get feel ปะมันอ่ามันเหมือนมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งในในในตัวเองอะมันจะมีความแบบแรงฮึดหรือเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกตัวเองได้
อืมครับผม ใช่ครับ
เหมือนแบบ control ตัวเองได้ว่าเอ้ยฉันจะฉันจะสู้มันนะฉันจะเอาให้ได้ฉันจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
อืม
เอ่อแล้วก็พอผ่านไปได้ปุ๊บกลับบ้านไปกลับบ้านไปมันก็เปลี่ยนเราทุกอย่างเลยครับผมเปลี่ยนแบบไปไหนก็เฮ้ยผู้นั่นบ่ที่ไปออกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จังซี่ไหมครับ
เออ เออเออเออ
ย่างไปใส่ก็เฮ้ยยูริยูริจังซี่โฮ้ยตอนนั้นผมจับเชือกผมคิดว่าผมจะคิวตัวเองอะพี่ชอบตอนนั้นเขียนโพยเตรียมเขียนโพยเตรียมอะไรไว้ทุกอย่างเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับผมไม่เคยแกะเพลงอะไรที่เยอะขนาดนี้ไม่เคยรับแรงกดดันอะไรแบบอุ้ยเป็นพระเอกนะทำไม่ได้เนี่ยเสียชื่อค่ายนะอะไรแบบนี้ <laughs>